สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Scion Brightening Facial Boost Cream ค่ะ Boost ความชุ่มชื้นสดชื่นให้ผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ Scion Brightening Facial Boost Cream ด้วยเนื้อครีมสุดอ่อนโยนแตกตัวเป็นน้ำ ผสานพลังกับสารสกัดนานาชนิดที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ เพื่อช่วยดูแลผิวให้สุขภาพดี นุ่มนวล น่าสัมผัส Scion Brightening Facial Boost Cream สูตรอ่อนโยนต่อผิว ปราศจากแอลกอฮอล์และสารเคมีที่เป็นอันตรายค่ะ ในส่วนของสารสำคัญนะคะ Scion Brightening Facial Boost Cream ประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิด อาทิเช่น สารสกัดจากลำไยนะคะ ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น สารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว พร้อมทั้งบรรเทาอาการแสบร้อนระคายเคืองค่ะ ถัดมาในส่วนของสารสกัดชาดำที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคือง ลดเลือนรอยดำคล้ำของผิวและช่วยให้ผิวนะคะ แลดูสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ ส่วนสุดท้ายกับน้ำแร่บริสุทธิ์จากทะเลสาบใจกลางเกาะโพลินีเซียนะคะ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิด ช่วยในเรื่องของการกักเก็บรักษาและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ในส่วนของการใช้งานผลิตภัณฑ์ Scion Brightening Facial Boost Cream นะคะ เพียงแค่ลูบไล้ผลิตภัณฑ์ไปบางๆ ให้ทั่วใบหน้าและลำคอทุกวันเป็นประจำเช้าเย็นค่ะ ผลิตภัณฑ์ Scion Brightening Facial Boost Cream สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวและสามารถใช้ได้เป็นประจำทุกวันทั้งเช้าและเย็นค่ะ ผสานการบำรุงเพื่อผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ Scion Brightening Facial Boost Cream สิคะ